คุณอย่าจับหนูไปเลยนะคะ ปล่อยหนูไปเถอะค่ะ
จะให้ฉันปล่อย มันจะง่ายไปหรือเปล่า
หนูยังมีแม่ที่แก่เฒ่าต้องเลี้ยงดู ถ้าคุณจับหนูไป แล้วใครจะเลี้ยงดูแม่หนูล่ะคะ ช่วยหนูหน่อยนะคะ ช่วยหนูหน่อยนะคะ
ถ้าจะให้ฉันช่วย ก็พอช่วยได้นะ แต่ว่าเธอต้องช่วยฉันด้วย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้สิคะ
พูดง่ายๆแบบนี้สิดี ฉันชอบ
ไอ้ชั่ว ไอ้เลว
จะไปไหน ร้ายนักใช่ไหม พูดดีๆไม่ชอบใช่ไหม อย่างแกมันต้องเจอแบบนี้
ไปแล้วนะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
ร้องไปก็ไม่มีใครได้ยินหรอก
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อน ถ้าเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป ทั้งแกและแม่ ได้ติดคุกกันยาวๆแน่ ไม่มีใครมาช่วยแกได้หรอก ที่นี่ฉันใหญ่สุด
คุณครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่เป็นไรค่ะ
นี่ครับ ข้อมูลความผิดของสารวัตรกบครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง ดีเลย องค์กรของเราจะได้สูงขึ้น
จริงเหรอคะ แล้วอย่างนี้คุณพอจะหาทางออกไม่ให้ฉันติดคุกได้ไหมคะ
มันก็พอจะมีทางนะ ว่าแต่คุณต้องลงทุนหน่อย
ลงทุนแบบไหนเหรอคะ ฉันถึงจะรอดอ่ะ
คุณก็แค่ทำตามที่ผมสั่ง
อ๋อ แค่นี้เอง งั้นคุณสัญญากับฉันนะคะว่าฉันจะรอดจริงๆอ่ะ
ผมนะ่ะทำตามสัญญาอยู่แล้ว ว่าแต่คุณจะทำตามสัญญาหรือเปล่า
แหม ก็ต้องแน่นอนสิคะ เพื่ออิสรภาพของเรา
300,000เหรอ ฉันไม่มีเงินมากพอขนาดนั้นหรอก คุณพอจะช่วยฉันให้หลุดคดีนี้ได้ไหม
ผมช่วยคุณได้อยู่แล้วครับ
แต่ว่า คุณพอจะมีวิธีอื่น ที่ช่วยฉันได้ไหม
มันก็พอมีทางนะ ถึงคุณจะอายุเยอะ แต่ก็ยังดู
เอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวฉันน่ะ จ่ายให้คุณ100,000 บาท
คุณนี่ต่อรองไม่เบาเหมือนกันนะ แต่คุณไม่ต้องกลัวนะ เพราะที่นี่ ผมใหญ่สุดแล้ว
ฉันนี่โชคดีจริงๆเลยนะ ที่มารู้จักคนใหญ่โต มีอำนาจจริงๆ
อุ๊ คุณนี่ชอบรุนแรงก็ไม่บอก อุ้ย นี่มันอะไรกันอ่ะ
ฉันเป็นผู้กำกับสอนอนี้
แกพูดอะไรนะ
แกได้ยินไม่ผิดหรอก ฉันได้รับการร้องเรียนเรื่องของแกมาตลอด ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะมีพฤติกรรมแบบนี้ ทำให้องค์กรของฉันเสื่อมเสีย
ปล่อยฉันนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรนะ ปล่อย
แกติดคุกยาวแน่ หลักฐานและพยานมัดตัวขนาดนี้
เอาตัวมันไปดำเนินคดีเลย องค์กรของเราจะได้สูงขึ้น มา
ไม่ไป
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ไปไปก็ไม่ได้ทำอะไรนะ